สวัสดีครับโอ้ผมช่างนกครับเช่นเคยครับ วันนี้ครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการถอดเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลเพลาตั้งนะครับของ L36 36 34 28 นะครับ จะถอดแล้วก็เปลี่ยนแบบเดียวกันนะครับ ครับ ถอดแรกครับ เราก็ถอดน็อตออกเลยครับ น็อตที่ขันฝาตรงนี้ครับ ถอดเลยครับ ครับ ถอดน็อตเสร็จนะครับ เราก็ตีฝาตัวนี้ครับ ตีออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ด้านใต้นี้ครับจะเป็นฝาปิดนะครับ เราก็ใช้ไขควงครับ ไขควงแบนครับ ตีออกมาเลยครับ ตรงนี้ครับ ตีออกเลยครับ ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกครับ ด้านใต้ครับ เราก็ใช้เป็นคีมนะครับ คีมหุบ ครับ พอถอดเสร็จนะครับ มันจะมีแหวนนะครับ รองกันอยู่อย่างนี้นะครับ ถอดออกมาครับ แล้วก็มาตีตัวนี้ครับ ตีลงไปเลยครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีปินล็อกครับ อีกหนึ่งตัวครับ ที่ล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ถอดกันเลยครับ ครับ พอถอดเสร็จครับ เหมือนเดิมครับ จะมีแหวนรองด้านบนครับ จากนั้นครับ ใช้ค้อนที่มีน้ำหนักนะครับ ครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ครับ แล้วก็ใช้ไขควงแบนเหมือนเดิมครับ ตีครับ ท่านใดที่มีรถไถคูโบต้าอยู่ที่บ้านครับ สามารถเปลี่ยนเองได้ครับ ไม่ต้องเสียค่าช่างครับ ครับพอเราถอดซีลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซีลใหม่เข้าไป ครับสำหรับ พอทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็ได้ซีลใหม่มาครับ แล้วก็ ดูครับ ทาขอบแล้ว แล้วก็ใส่ซีลใหม่ลงไปครับ ครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ ครับวิธีการประกอบครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับแมลงครับ เป็นตัวดันนะครับ ดันตูดตัวนี้ครับ เพื่อจะให้มันขึ้นไปครับ เริ่มกันเลยครับ พอดันขึ้นเสร็จครับ เราก็ใช้ค้อนนะครับ ที่มีน้ำหนักตีตรงนี้ครับ ครับ จากนั้นครับ เราก็ใช้ปินล็อกนะครับที่เราถอดออก ครับ พอเราใส่ปินล็อกเสร็จนะครับ เราก็มาใส่ตัวนี้ตามนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้ว พอใส่เข้าไปเสร็จครับเราก็ใส่ปินล็อกตัวนี้ครับ แหวนอยู่ด้านบนเหมือนเดิมครับ ใส่ล็อกเข้าไป แล้วก็ มาใส่ตัวนี้ครับ เข้าไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนก สวัสดีครับ